The HA.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The HA ครับกับผมอะตอมหน่อมแนมครับ และวันนี้ที่คุณรอคอยครับ ขอเชิญแขกรับเชิญของเราครับ ขอเชิญครับ แล้วเอาย่ามเอาอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวก่อน <laughs> อีนี่ทักเลยเหรอ โอ้อีนี่ไม่ได้เต็มตัวเลย ทำไมมันมืดๆจังเลย
ลมฟ้าอากาศไม่ค่อยดี แปรปรวนช่วงนี้
<laughs> ปวนแปร
ถูกแล้วคือแก้เลย
เอาสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่มาจากอินเดีย
อินเดีย
อินเดีย มาจากอินเดีย
อินเดีย อ๋อ นั่งเครื่องยัง
ฮะ
อะอินเดีย อินเดียมียุงวะ
ฮะ
อินเดียมียุง
อ๋ออินเดียมียุงอินเดียมียุง
ตัวใหญ่ไหม
โอ้โหตัวเท่านี้
ยุง
ใช่ ใช่
ยุงเหี้ยเลย
อิน
เวลากินเลือดไหมท้องป่องนี่อ่ะ
ใช่ใช่ยุงที่นู่นตัวใหญ่มากเลย
เราออกนอกเรื่องแล้วแขกรับเชิญของเรานี่ แขกรับเชิญของเราชื่ออะไรครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้ชื่อรุทวานบันดี
ทะลึ่งหรือเปล่า
อ๋ออีนี่ไม่ได้ใช้เรื่องเอาหมายทวารหมายถึงประตู
อ๋อ
บานดีคือเปิดรับแต่สิ่งดีๆเข้ามา
อ๋อครับชื่อเขามีความหมาย
รู้ทวารบานดีเปิดแต่สิ่งดีๆเข้ามา
อ๋อเอาสอบ
บ้านพี่รู้ทวารบานดีไหม
<laughs> รู้เลย
<laughs>
รู้เลย
อ้าวแล้วแขกรับเชิญ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับ
อ๋อมันเอาที่มีแขกรับเชิญด้วย
มีครับ วันนี้มีแขกรับเชิญ
ไม่สงสัยเฮ้ยกูก็เปลี่ยนสำเนียงมึงก็ไม่สงสัยเลย
เฮ้ย กูลืมเรื่องไฟ
<laughs> อ้าว อันนี้แขกรับเชิญวันนี้เป็นใครครับผม
วันนี้แขกรับเชิญของเรานี่เป็นชาว ผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่ชาวผู้หญิง
<laughs> อะไรก็จำไม่
อ๋อทักให้ทักอ่ะแล้วเอาย่ามอะไรเอาย่ามอะไรมาเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นของฝากมา
อ๋อมาจากไหนเนี่ยมาจาก
อ๋อ
อินเดีย
มาจากอินเดีย
แล้วสำเนียงหายไปไหน
ฮะ
สำเนียง
อ๋อพ่อเป็นคนอินเดีย
พ่อคนอินเดีย
พ่อเป็นคนอินเดีย
แม่
แม่เป็นคนไทย
อ๋อได้กัน <laughs> ได้กันมัน
ไม่ใช่โอ้โหพี่พูดอย่างนี้ได้ไงอะ เขาเรียกว่าอันนี้เขาไม่เรียกว่าได้กัน
อะไร อุปสมบท
สมสู่
สมสู่ คนใช่ไหมคนใช่ไหม
<laughs> คนอันนี้ผมเอามาฝากพี่
อะไรเนี่ย
ฮะ
ส่งมาจากอินเดียเลยเหรอ
อ๋อนี่
ตม.ก็ให้เข้าได้ไง
<laughs> นี่
เขาเรียกอะไร ประเทศไทยเรียกมะพร้าวต่างประเทศไทยเรียกมะพร้าวอินเดียเขาเรียกอะไร
<laughs> อันนี้เอาเลยเหรอ
เอาเลยนะเอาเลย
มาไวมากเลย อะไรนะ
ประเทศไทยเขาเรียกมะพร้าวนี่ ต่างประเทศเขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่ได้เตรียมมาเหมือนกัน
อ๋อเหมือนเรียกแอปเปิ้ลเหมือนกันอ่ะ
อ๋ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ
เอออ่ะอย่างงี้ก็ได้อ่ะ ต้องแก้ไขไหม นี่อันนี้ผมเอามาฝากพี่อันนี้เอามาฝากอันนี้เป็นของฝากมา
อ๋อ เอ้ยเหมือนประเทศไทยประเทศไทยก็เรียกมะพร้าวอ่ะ
อ๋อ
ประเทศคุณก็เรียกอะไรเนี่ย
<laughs>
ส่งมันไม่ดีด้วยไง
ส่งพี่
มันนะ
แล้วกูไปขับไหมเอามา นึกกันแล้วนึกกันแล้วอ่ะ
นึกออกแล้ว
นึก
<laughs> ใช่คุณนึกออกแล้ว
เอามา
อ่ะหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาดิ
อ่ะ อันนี้อ๋ออันนี้ผมเอามาฝากพี่ครับนี่เอามาฝาก
อ๋อสำเนียงลืมสำเนียง
อ๋อก็ผมบอกไปแล้ว
ว่าเป็นลูก
ครึ่งลูกครึ่ง
คอยลูกครึ่ง
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
อันนี้เอามาฝากเอามาฝาก
โอ้อยู่ไทยนานยังเนี่ย
ครับ ฮะ
อยู่ไทยนานยัง
อ๋ออยู่ไทยมา10 ปี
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 <laughs> น้ำลายอีกแล้วอะ
ไม่อะไรเลยขอโทษตั้งใจไม่ตั้งใจไม่
<laughs> เป็นเม็ดเลยอะอ่ะ อันนี้เอามาให้เอามาให้
ฝนตกอ่ะ อ๋อเอาให้มา ก็ค่อยให้หลังรายการก็ได้
ไม่มันก็เป็นมารยาทไง
ก็ค่อยมาค่อยให้หลังรายการอ๋อเก็บไว้ก่อน
ผมก็อยากให้ พี่ไปทักหน่อยแล้วว่า <laughs>
ไม่มี
ผมก็นึกได้แล้วพี่ก็ไม่เอาเหรอ
หมดโควต้าไปแล้ว
<laughs> อุตส่าห์นึกได้ก็ไม่ให้ <coughs> อ่ะพี่อันนี้ผมก็เอามาฝากพี่อันนี้ก็เป็นของหายากของอินเดียเหมือนกัน
อ๋อ
ใครอ่ะผู้ชายทุกคนเนี่ยต้องมีพกติดไว้เลยนะอันเนี้ย
โอ้โห
มันเหมือนเป็นของแบบของประจำตัวของประจำกายอะไรเงี้ย
เอ๊ะ เหมือนแบบประเทศไทยนี่ประเทศไทยก็เรียกหนังสติ๊กอะ
<laughs> พี่ทำไมต้องเล่นเสียงด้วยอ่ะ คืออ้าวเนี่ยคือมันเป็นของหายากพี่มาทำเป็นเรื่องตลกนี้มันก็ไม่ได้เข้าใจไหม
เหมือนประเทศไทยเลยนี่
มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์เข้าใจไหม
อ๋อ
อ๋อแล้วประเทศไทยก็มีเหมือนกันเหรอ
มีเขาเรียกหนังสติ๊กอะ
อ๋อวันนี้ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เอ้าประเทศคุณเรียกเขาเรียกอะไร
แต่โป๊ะ
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ดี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  นึกคิดไปเอง
อันนี้เอามาฝาก อันนี้เอามาฝาก <laughs> เอามาฝาก
อยากเย็นใช่ไหม
ไม่เอาหน้ามาดูใกล้
ไหนไหนไหนอุ้ยแม่มึง
เจ็บมั้ย
เดี๋ยว
อันนี้เป็น <laughs>
ปกติ
เจ็บมาเจ็บมา
ฮะ
เจ็บมา
มันเจ็บ
ทำไมน้ำตาคลอ
ไม่นอกจากขอหูมันอื้อเลย
<laughs>
ประเทศไทยเขาเรียกกะละมังอะประเทศ
อ๋อ
คุณเขาเรียกอะไร
อ๋ออันนี้อินเดียเรียกไม่เหมือนกันพี่
อ๋อไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีสำเนียงเขาโค้งไม่เหมือนกันเลย
โอ้ยอินเดียเรียกไม่เหมือน อินเดียเรียกไม่เหมือนกัน
อ๋อเขาเรียกอะไร
อ๋อไม่ใช่เรียกว่าอะไรนะ
กะละมัง
อันนี้อินเดียเรียกกระโปง
กระโปรง มาคู่กันนี่เลย
<laughs> อ้าวพี่ ผมโอ้นี่รายการพี่ถึงอินเดียเลยนะเนี่ย
เออเดี๋ยวแขกรับเชิญมาไกลอ่ะ
นั่นแหละผมก็ตามเข้ามา
เราต้อนรับอย่างดี
แล้ววันนี้
ดูไหมได้ดูไหมได้ดูช่องเราไหมู
ด อันนี้เชิญมาเป็นแขกอะไรเป็นพิธีกรร่วมใช่ไหมนะ
ไปค้นหาเจอด้วยเหรอ ไปค้นหาเจอด้วยเหรอ
ค้นหาเจอค้นหาเจอ
ไปเจอในไหนครับเจอในไหน
ฮะ เจอในพร
พออะไร
พรเจริญ
พอเจอ
<chuckles> มันคล้ายๆกับแอปยูทูบในแบบใน
อ๋อนี่เป็นของประเทศคุณ
อ๋อใช่มันเหมือนเป็นแบบโซเชียลอีกแบบหนึ่งอะ
อ๋อในแต่มันอยู่ในประเทศคุณใช่ไหมล่ะอ๋อเข้าใจ
<laughs> อ่ะครับผม
ก็ไม่รู้แล้วไปติดเทรนอะไร
อ่ะครับ
ครับขอต้อนรับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับเป็น
ครับผม
คนเป็นอันนี้เป็นชาวไทยนะครับ
อ๋อครับ
ชื่อ ใช่
อันนี้ชาวไทยคุณชาวอะไร
ชาวอะไร ชาวกังลาชาวกังลาว
<coughs> แขกรับเชิญวันนี้ครับ
มี ชื่อว่าอะไรครับ
นั่งยังอึน
อ๋อ
ถ้านั่งเมื่อยยืนก็ได้ครับ
<coughs>
ใช่ไหมเออใช่
ไอ้ใช่
เช็คมุก
สวัสดีครับ <chuckles> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันยอง
โอ้ย เมื่อย
อ๋อนั่งยองๆก็เมื่อยยืนก็ได้
ยังไม่ได้
อะไร <laughs>
ถูกแล้ว
นั่งยองๆเมื่อยยืนก็ได้ครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ใช่
สบายสบายรายการเรารีแลกซ์
เออ
ดูนะเปิดรายการ10 กว่านาทีแล้วจะ20 นาทีแล้วนะครับอ่ะ
อ๋อโทษ
ไม่มีเตรียมอะไรมาเลย
ไม่มีเลย
อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้พวกเราสองตัวเฮียฟังกันครับ
ตัวเหี้ย
ตัวเฮียตัวเฮีย
อ๋อตัวเหี้ย
ชื่อเรื่องบัดเดี่ยวดังหง่างเหง่งวังเวงแว่วค่ะ
โอ้โห
อ๋อมาเป็นบทอาขยานเลยนะครับเนี่ย
ไม่เอามาทั้งเรื่องเลยครับ
อะไรนะ
พูดไม่ชัดไม่เอามาทั้งเรื่องเลยครับ
อ๋อ
พูดไม่ได้ชัดนะ
เขาเตรียมมาแค่นี้
อ๋อชื่อเรื่อง
เตรียมมาว่าอะไรนะครับ
บัดเดี่ยวดังหง่างเหง่งวังเวงแว่วสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะเง้หา
อ๋อ อ่าอ่ะพอหยุดถามหยุด
ไม่หยุดเลยละ
ไม่หยุด
หยุดหยุด เราต้องหยุดถามก่อนยิ่งถามยิ่งเพิ่มแล้วถามอีกแล้วจบบทเลยอย่างเงี้ย
ไปเรื่อย
เดี๋ยวมาวันนี้มีเรื่องจะมาเรา
แล้ว
อ๋อวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังครับ
เรื่อง บัดเดี่ยวดังงานเหง่งวังเวงแว่วค่ะ
อา อ่ะเชิญครับเชิญเล่ามาเลยครับเราจะตั้งใจฟังอย่างเรียบร้อยนะครับ
อ่า
คือตอนนั้นใช่ไหมคะแบบมีตำรวจคนหนึ่งค่ะเขาจับพ่อค้ายาบ้าได้ค่ะ
อ๋อ
อืมครับเอ้าวันนี้พูดถึงเรื่องพ่อค้ายาบ้านี่ไม่ได้เลย
มองอะไรไม่มีเก็บไว้ที่บ้านหมดแล้ว
<chuckles> อ้าว ทำลายหมดแล้วสิ
เก็บเออนั่นแหละ
อ่ะไปจับ พ่อค้าค้ายาบ้าได้ หึ <laughs> ไปจับพ่อค้ายาบ้าได้ แล้วยังไงต่อครับ
แบบแต่เผอิญวันนั้นนะตำรวจเขาแบบ คอแห้งหิวน้ำมากเลยแบบ คอหิวน้ำมากเลยค่ะ
อืมครับผม
อ๋อ
ผู้ร้ายเขาก็เลยแบบบอกกับตำรวจไปว่าแบบ นี่เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำให้ครับ
อุ้ยคนดีอุ้ยโอ้โห
อ๋อ
ตำรวจเขาเลยแบบแกคิดว่าฉันโง่เหรอ
อ่า
อ๋อ
อ่า
แบบแกก็จะหนีฉันไปสิ
เออใช่ใช่ใช่
อ่าใช่
แล้วยังไงต่อครับ
เขาตำรวจก็เลยว่าแกรออยู่นี่เดี๋ยวฉันไปซื้อเอง
ไอ้ยา โจรไม่หนี
โจรไม่หนี
เอออยู่ในรถอยู่ในรถ
โจรอ๋อโจรอยู่ในรถใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วไปถ้าโจรไปอยู่ข้างนอกตำรวจไปซื้อเองนี่โอ้โห
มันไม่หนีไม่หนีมันไม่หนี
ไม่หนีไม่หนี นี่แล้วพูดถึงเรื่องตำรวจได้ยังไงนะที่ระบบการทำงานของตำรวจนี่เป็นยังไงนะ
สุดยอดเยี่ยม <laughs> ยกสองนิ้วให้เลย
<laughs>
ทำไม
ไม่ระบบการทำงานขั้นตอนของตำรวจนี่เป็นยังไงที่คุณไปฟังข่าวมา
อ๋อ มี
ยังไงยังไง
ไอ้นั่น จับโจร
จับโจรที่แหกคุกใช่ไหม
เออจับโจรแหกคุกมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ10 คน
10 คนโอ้โหแหกคุกมาแล้วไงต่อ
อืม และโจร ไอ้ตำรวจก็วิ่งไล่จับโจรอยู่ทีนี้โจร
อ๋อก็ทำคดีตามจับโจรผู้ร้ายอยู่แล้วไงต่อ
อ่า โจรวิ่งเข้าห้าง
ฮะ
โจรเอ๊ะใช่ปะ
อ่ะโจรวิ่งเข้าห้างแล้วไงต่อ
ใช่ใช่
โจรวิ่งเข้าห้างแล้วไงต่อ
เออโจรวิ่งเข้าโจร
<laughs> วิ่งเข้าห้าง
วิ่ง โจรวิ่งเข้าห้าง
แล้วยังไงต่อ
วิ่งเข้าห้างทีนี้ ไอ้ แล้วตำรวจเขาปิดทางออกไว้
เอาสั่งปิดทางออก
เออ
เออโจรมันได้หนีไม่ได้ไง
เออโจรมันก็ฉลาดไง
เอายังไงอ่ะ
ออกทางเข้า
<laughs> โอ้โถเอ้ยเอาแล้วสุดท้ายก็จับได้เป็นคนที่เก้าใช่ไหมคนที่จับได้อ่ะ
<laughs> ฮะคนที่เก้าจับคนที่สองก่อน เอ้ยจับคนที่หนึ่งก่อน ฮะใช่ปะ อะไรปะลืมไปแล้ว
อ๋ออ๋อ แต่ทีนี้ผมไปดูข่าวมาไปเกี่ยวกับ
เอาอันนี้คุณก็ดู
ผมก็ดูมาเหมือนกัน
เกี่ยวกับ
คือมันคนละคดีแต่นักโทษแหกคุกเหมือนกัน
อ๋อ
ทีนี้คือนักโทษเนี่ยเขาหนีไง
นี่
ก็แบบไล่ตำรวจก็ไล่จับตามจับ
อ๋อ
ผ่านไปประมาณ7 วัน ข่าวออกมาความคืบหน้าการจับผู้ร้ายที่แหกคุกมา
ก็คืบหน้าขึ้น
อืม
อ่า
ก็คือจับไปได้8 คนแล้ว
อ่า
จาก10 คน
อืมอุ้ยเหลือสองคน
อืมบอกว่ากำลังตามจับคนที่เก้าอยู่
อ่า
คือบางทีตำรวจเขาทำงานไปขั้นเป็นตอนคือมันลัดขั้นตอนบ้างก็ได้
อ่า
ถ้าเจอคนที่10ก็เอามาก่อน
อ่ะไม่ใช่เขาไม่ได้หมายถึงงั้น
อะยังไงอ่ะ
เขาหมายถึงว่าเขานับเรียงนับตัว
อ๋อ
<laughs> เหมือนขายของนับตัว <laughs> นับเขานับเรียง
<laughs> อ๋อ
บ้าบอจริงเชียว
เราก็งงไงเออเขาก็เอออะไรตามจับคนที่ตามคนที่เก้าถ้าเจอคนที่10ก็เอามาก่อนก็ได้เออ
เออ เออ เนาะไล่ขั้นตอนมั่ง
เออเราก็ลัดขั้นตอนได้บ้างแล้วก็อยู่ในกรอบอย่างเดียวก็ไม่ได้
เออ
อ่ะแขกรับเชิญครับจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วครับขอบคุณญาติโยมทุกคนนะครับที่สนับสนุน
มาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
แขกรับเชิญมาญาติโยมเลยล่ะ
แขกรับเชิญ <laughs> ขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกหมู่เหล่าทุกท่านทุกคณะทุกแขนงนะครับ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ
อืมอืม
รวมถึง คุณด้วยนะครับ คุณ สุรศักดิ์นะครับ
แล้ว
เป็น
อ่ะฮะ
ชื่อไทยชื่อไทย
อ๋อชื่อไทย
เออชื่อสุรศักดิ์
อันนี้แปลให้แล้ว
แปลแล้ว
เห็นทีมงานยืนอ๋ออ๋อ
เออทีมงานเขาชูป้ายอยู่ ชื่อสุรศักดิ์ขอขอบคุณคุณสุรศักดิ์และคุณ ยืนไม่เมื่อยนั่งยองก็ได้อะไรนะครับ
<coughs> นั่งยองๆเมื่อยืนก็ได้
เออนั่นแหละขอโทษสลับ
เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
อ่า
คุณผู้ชมที่เข้ามาดูเข้ามาไลค์ไม่ใช่เข้ามากดไลค์กดแชร์
กด
สับตะไคร้
กด
กระดิ่ง
กด
กดดันเราอยู่นั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ก็เร่งทำงานมันเยอะออนไลน์เรียนออนไลน์อยู่
เออออนลงออนไลน์ออนเครียดไม่รู้
นอนเยอะแยะไปหมดเนาะ
อืมใช่ยิง <laughs> น้อง
เนาะ <laughs> ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตรงติดตามติดใจติดอกติดใจถูกอกถูกใจ
ติด อ๋อ
ติดเป๊ก
ติดเป้ อยู่ดีมาติดเป้งด้วยนะ
อ่ะ ครับ
จบแล้วครับจบแล้วขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบาย